เฮ้ยแก
ว่าไง
ปีใหม่เนี้ยอยากได้รถไว้ใช้สักคันนึงอ่ะแนะนำหน่อย
รถอะไรแกอยากได้รถอะไร
อยากได้เป็นกระบะแก
อืมฉันมีเพจไว้แกฉันมีเพจแบบ โปรดาวหมื่นเก้าอย่างเงี้ยแก
เพจไหนอะแก
แกอยากได้กระบะอะไร
เนี่ย กระบะกระบะแต่งซิ่ง
แคป แต่งซิ่งแต่งซิ่งตอนเนี้ยมันมีเชฟโรเลตด้วยแกเพจเพจหนึ่ง
ที่ไหนหรอที่ไหน
มีเพจมีเพจหนูเบนน่ะรู้จักปะ
หนูเบน
สวยๆอ่ะ
ใช่หรอ
เออจริง
ฉันเจอตัวจริงแล้วไม่เห็นสวยเลยอ๋อ
เฮ้ยหนูเบนน่ะสวย <laughs> หนูเบนน่ะเพจเนี้ยโปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแก
อ่ะ จริงเหรอ
เออหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแกบอกว่าไงนะแกจะแต่งซิ่งใช่ไหม
ทำไมถูกจัง ใช่อยากได้แบกแต่งซิ่งอะค่ะ
แต่งซิ่งใช่ไหม แต่งซิ่งหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนูเบนจัดให้ให้ลูกปัดหน่อยได้ไหมคะ
เพจหนูเบนอ่ะเขาบอกว่าใช้โปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพันพร้อมล้อแม็กซิ่ง
อ่ะ
ล้อแม็กซิ่งขอบสิบแปดด้วยนะแก
โหจริงอะ
เออเลือกได้สามลายแกชอบไหมแกชอบลายอะไร
จริงอะ ฉันอยากได้แบบแนวแบบเท่ๆอะเอาไว้แบบ
แนวเท่ๆ
เอาไว้แบบไปรับผู้เอ้ยไม่ใช่เอาไว้แต่งซิ่งเอาไว้
เอ้ ย ผู้ชายเอาไว้ไปรับใครแล้วผู้ชายเหรอ
เอาไว้ไปไปบรรทุกสิ่งของอ๋อ
บรรทุกสิ่งของใช่ไหม
เอาไปไว้ใช้งาน
บรรทุกสิ่งของแต่งด้วย
อ่ะ
เอ้ยใส่ยางใหญ่แกหนูเบนมีโปรโปรโมชั่นพิเศษด้วยเพจเนี้ยเขาบอกว่าซื้อรถกับหนูเบนแถมล้อแม็กซิ่งขอบสิบแปด
อ่ะแนะนำ แนะนำให้หน่อยสิ โอ้จริงเหรอ
พร้อมยางยางนี่เลือกไซส์ขนาดได้ด้วยนะในโปรหนึ่งหมื่นเก้าเนี่ย
แล้วแล้วของแถมล่ะมีอะไรบ้าง
เอาไปเลยสามสิบรายการเขาบอกมางี้ไม่รู้อ่ะไม่เชื่อป่ะไม่เชื่อเหมือนกันแต่แบบว่า
โอ้โห เยอะมาก โม้เปล่าโม้ปะเนี่ย
ไม่เชื่อก็ถามหนูเบนสิคะ
จริงอ่ะ
เฮ้ยแต่มีเพจอีกเพจหนึ่งเหมือนกันมาที่เดียวกับหนูเบนนี่แหละลูกปัด
เพจไหนอ่ะ อ๋อที่สวยๆใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วหนูเบนเขาว่าหนูเบนสวยกว่า ค่ะหนูเบนนะคะจากเชฟชอไลวันค่ะ
ลูกปัดค่ะที่ปรึกษาการขายชอเอราวัณนะคะ
ค่ะอย่างที่คุยกันเมื่อกี้นี้คือโปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมคะลูกปัด
อ่า ใช่ค่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าพร้อมแม็กแต่งซิ่งขอบสิบแปดด้วยนะคะตัวนี้
อ่า อ่าฮะเลือกได้สามลายนะบอกเลยแล้วก็พร้อมของแถมสามสิบรายการใช่ไหม่คะคือโปรนี้นะคะอยากให้ลูกค้าเข้ามาคุยเข้ามาดูนะคะคือเป็นโปรโมชั่นปีใหม่แน่นอนคือปีใหม่เนี้ยเข้ามาคุยเข้ามาคุยรายละเอียดเพราะว่าลูกค้าก็อยากได้รถไปใช้ใช่ไหมปีใหม่นี้
ใช ใช่ค่ะ
ใช้ไปทำอะไรคะลูกปัด
เอาไปบรรทุกหรือว่าเอาไปใช้งานก็ได้นะคะเอาไปแต่งเท่ๆไว้รับสาวๆก็ได้นะคะ
อ่า เออปีใหม่นี้อยากกลับบ้านพาไปหาคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อไปคุณแม่ไปเที่ยวยังไงอย่าลืมหนูเบนกับลูกปัดนะคะเชฟ
ค่ะ ชอเอราวัณนะคะเชฟโรเลตชอเอราวัณนะคะมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ของแถมครบสามสิบรายการอย่างแน่นอนนะคะที่นี่ที่เดียวเลยที่
เชฟ อ่า ชอเรวันค่ะ
ชอเอราวัณนะคะราชบุรีนะคะ
อ่าแต่ยังไงในโปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพันมันได้รุ่นไหนหรอลูกปัด
ก็จริงๆตอนนี้ลูกปัดจัดโปรเป็นแคปเป็นแคปตัวเตี้ยนะคะแล้วก็สี่ประตูตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งนะคะ
อ่ะฮะ
หนึ่งหมื่นเก้า
อ่
นะคะ
โอเค ก็คือว่าในปีใหม่นี้อย่าลืมมาซื้อรถกับหนูเบนกับลูกปัดนะคะ ที่ชอยเรวันนะคะ เหมือนเดิมส่งรถส่งมอบรถให้กับลูกค้าทั่วประเทศเหมือนเดิมค่ะ
อ่า ใช่ บริการรับจองรับทำสัญญานะคะ ส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าเลยทีเดียวนะคะ
ยังไงอย่าลืมหนูเบนกับลูกปัดนะคะชอยเรวันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้มาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย